ทำอย่างไรให้มั่นใจกล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองพูดบ้างคะ เพราะเด็กๆถูกห้ามไม่ให้พูดแทรกพูดขัดกาลเทศะ
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ
น่าจะมีวิธีการพูดแบบนี้ค่ะ 1 เราต้องรู้ว่า ถ้าเราพูดไปแล้วมันเกิดประโยชน์ เราพูด 2 สิ่งที่เราพูดไปนั้นเนี่ย เราเกิดประโยชน์กับส่วนรวมไหม ถ้าเราพูดไปแล้วเกิดประโยชน์กับส่วนรวม เกิดประโยชน์กับตัวเอง ถูกเวลา แล้วก็ถูกบุคคล ก็ถึงพูด เราจะต้องดูว่าคนที่เขาพูดเขาเพราะคนที่เราจะพูดกับเขาเนี่ย เขาพร้อมที่จะฟังเราหรือเปล่า สิ่งที่เราพูดเนี่ย เขาได้ประโยชน์หรือเปล่า เราได้ประโยชน์หรือเปล่า ส่วนรวมได้ประโยชน์หรือเปล่า ฉะนั้นทุกครั้งที่เราพูดน่ะ ถ้าเรานึกถึงประโยชน์ของผู้รับ แล้วนึกถึงของสิ่งที่เขา ตั้งใจรับอะ พูดไปเลย ให้มันเรามั่นใจได้ เพราะว่านั่นคือประโยชน์ใช่ไหม สุดท้ายอะ ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นประโยชน์ มันจะมั่นใจเอง เหมือนเนี้ย เหมือนที่ณัฏฐ์พูดอย่างเงี้ย ณัฏฐ์ไม่เคยกลัวพูดผิด เพราะทุกครั้งที่ณัฏฐ์พูด ณัฏฐ์มีสติ ถ้าณัฏฐ์ไม่รู้ ณัฏฐ์บอกไม่รู้ ถ้าณัฏฐ์ไม่ชัวร์ ณัฏฐ์บอกไม่ชัวร์ ถ้าณัฏฐ์ไม่มั่นใจ ณัฏฐ์บอกณัฏฐ์ไม่มั่นใจนะ แต่เดี๋ยวณัฏฐ์ไปหาความรู้ให้ โอเคไหม แต่ถ้าณัฏฐ์รู้ ณัฏฐ์รู้แบบนี้ การไม่รู้ไม่ผิด แต่ถ้าไม่รู้แล้วอวดรู้ อันนี้ไม่ถูก แล้วถ้าเราพูดกับคนที่เขาไม่ได้อยากรู้ แต่เราไปบอกเขา อันนี้ก็ไม่ใช่ ฉะนั้นเวลาพูดเราต้องดูกาละ คือดูเวลา ดูบุคคลที่เหมาะสม แล้วก็ดูเรื่อง ถ้าเราพิจารณาทั้ง3อย่างนี้แล้ว สุดท้ายมันจะไปตกอยู่คำว่าสติรู้ตัว สติคือการรู้ตัวนะคะ บางคนจะบอกว่า อะไรอะหมอ อะไรอะพี่ณัฏฐ์ อยู่ๆก็แบบสติ สติ สติตลอดเวลา สติคือการรู้ตัว มันไม่ได้ยากทุกคน สติคือการรู้ตัว แค่รู้ว่าเรากำลังจะทำอะไรอยู่ พูดอะไรออกไป แล้วเราพูดจากหัวใจของเรา พูดอยากให้เขาได้ดี นั่นแหละ เราจะมั่นใจของเราเอง
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ